เอาละนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ำคืนแห่ง Ark Survival นะครับกับหมู่ดาวมากมายนั่นเองนะครับเราอยู่กันใน part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผม passive ไว้ดีกว่า น่าจะทรง passive บ้านผมไว้ดีกว่านะครับ ยังไงก็คือสัตว์ในบ้านเราอาจจะมีตายไม่กี่ตัวนะครับถ้ามีอะไรมาบุกนะวันนี้ขาดข้าวเปล่าอุ้ย มีข้าวกินอ เดี๋ยว ไม่รู้เองกินอะไร กินอะไรกันนะ หรือว่าบั๊กหรือเปล่าเพราะว่าตัวเกมมันอัปเดตนะครับผม เรื่อยๆเลยว่า อ๋อเบอร์รี่เบอร์รี่เหรอกินเบอร์รี่เหรอ เดี๋ยว เบอร์รี่เบอร์รี่ตัวไหนมีเบอร์รี่ตัวนี้มีเยอะ จัดมาครับผม แม่เราก็นึกว่ามันกินแค่หินใช่ไหมล่ะเพราะว่าที่ผ่านๆมามันก็กินแค่หินนะ เอาไปเลย กินไหม โอเคกิน แล้วตัวนี้มีกับข้าวไหม ยังไม่ลดนะ ปุ๋ย ปุ๋ยหมดหรือยัง ปุ๋ย นี่ไม่มีปุ๋ยเอาไปเลย เดี๋ยวให้มันได้เยอะจังวะอ๋อแป๊บเดียว นี่ไม่มีปุ๋ย อ้าว ปุ๋ยหมดเดี๋ยวก่อน ขี้มันมีหมู่บ้านคนเกิดแถวนี้เดี๋ยวผมพาไป เดี๋ยวจะไปบุกหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้ของหรือเปล่า อยากจะได้ปุ๋ยนะ เดี๋ยวไปเลย นี่นะครับมันก็เวลตั้งเท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลตั้ง เราอัพไปเลย เพื่อแบบว่า มีอะไรมาบุกมันอาจจะได้โจมไม่ใช่โจมตีป้องกันตัวเองได้ นะครับบางทีเราอาจจะไม่ว่าอาจจะแบบพีแบบ แค่จะขึ้นไปก็เต็มกลืนแล้วก็ให้มันปกป้องกันเองนะครับน่าจะโอเคอยู่นะครับแล้วก็สัตว์บ้านเราก็ หลายๆตัวก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าอะไรรู้เปล่ามันใส่อานั่นเองที่เหลือไม่ได้ใส่อาทุย เอาแต่นี่เฮ้ย ตะกแตนผมก็ไปฟาร์มเวลมานะครับก็ได้มา214นะครับเลือด9ล้านกว่านะครับ นี่เลย อันนี้6ล้านตัวเดิมเรานี่9ล้านแมมมอสเลือด10ล้านขึ้นนะครับนี่7ล้านยังไม่ได้ฟาร์มนะเดี๋ยวผมพาไปจับไดโนเสาร์ด้วยเป็นอโลแล้วกันอโลเอเปกไปเจอพอดีตรงนู้นน่ะที่เราเคยเจอกันอ่ะเดี๋ยวเราจะไปจับกันนะครับแล้วก็ไปบุกหมู่บ้านเลยดีกว่าเอาพูดแล้วก็ไปเลยดีกว่านะรออะไรล่ะมันไม่มีอะไรเดี๋ยวผมพาแมมมอสเวล142ไปแล้วกันนะครับ จะได้ใช้ประโยชน์หน่อย อัพในส่วนของเลือดไปเลยแล้วก็ฮิลด้วยกับน้ำยาของเดลต้า ไม่ได้เล่นตัวเดลต้านานเกือบลืมชื่อแล้วเนี่ย ตรงนู้นนะครับเอาแหละผมว่าผมสามารถใส่ costume ได้ใช่ไหม 400% ไปเลยพุ่งไป นี่ ตรงนี้ผมจำได้ว่ามันมีอโลอยู่นะครับเพราะว่าผมเป็นคนล่อมันตกมาเองเลย เรามี kibble เหลือหนึ่งก็จัดการเลยแล้ว passive ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ไหนน้อง นี่ไง ตรงนี้ห่างตรงนี้อยู่นี่ เอาละยิงโดน ฮึบ300,000ขึ้นไปครับ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นระดับ Prime แล้ว ล่วง เดี๋ยว ผมจะขึ้นยังไงได้ถ้าผมลงไป ผมต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมันย้อนขึ้นทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องย้อนขึ้นทางนี้ นี่ ไม่ได้วะผมพาไปเลยดีกว่า หรือกินไอ้นี่ดี แล้วก็ค่อยเรียกมานะครับเราจะได้ไม่ต้องดึงตัวเก็บตัวมานะครับของจะได้ยังอยู่นั่นเอง ปึ๊บล่วง landing สวย landing สวย โลนะครับเวล45นะครับ มันเป็นสายโจมตีได้ไงมันกัดแล้วเลือดไหล ใช่ปะถ้าจะไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่นไอตัวพวกนี้บ่อยสักเท่าไหร่ เล่นแต่พวก mod นะครับคือมันก็ชอบเล่น mod แล้วอ่ะเพราะว่า Official หลายๆคนเขาก็เล่นกันแล้วมันก็รู้กันอยู่แล้ว คือเรามาเล่น mod อะไรใหม่ๆดีกว่านะครับรอไป หรือว่าเราไปเลยดีกว่าค่อยกลับมาก็ได้ ค่อยกลับมา ป้า แมมเมา แมมมอส ไปเลย ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวกาลิเมมัสนะไม่ใช่ raptor นะเฮ้ยตัวนี้มีหมู่บ้านเว้ย ใครจะมาสร้างอารยธรรมอยู่ตรงนี้เหรอ ขออนุญาต loot ครับ ขออนุญาต loot เลย มีอาปุยครับเรียบร้อยครับเสร็จปี้ครับ gunpowder นะครับ narcotic แกะนะครับ โอเคท่านี้แล้วก็ที่เหลือก็น่าจะเป็นขยะหมดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการสักไหร่ ทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็พังทิ้งไปเลย มันจะได้ไปเกิดใหม่ ตรงไหนวะที่หนึ่ง อุ้ย ตรงนู้นตรงนู้น ที่เดิมนะครับมันตั้งที่เดิมเดี๋ยวผมมาดูก่อนว่า พรามกีกายังอยู่หรือเปล่าโอเคยังอยู่อุ้ย ดีเลยเราจะได้นี่ได้นะครับ จับได้ คือมันก็เท่แหละแล้วก็หาเกิดยากด้วย แล้วผมต้องเคลียร์ตั๊กแตนตอนนั้นก่อนปะ เฮ้ยมันฆ่าได้วะ เฮ้ย เป็นเล่น เป็นเล่น เอาละนะเดี๋ยวผมจะ ไล่ตีแถวนี้ก่อน เผื่อจะเจอตัวอะไรโหดๆ ฟาร์มไปด้วย เอาเวลนะครับ ตีไม่แตกด้วย ไม่เป็นไร ฟาร์มเวล เฮ้ยทำไมสัตว์มันไม่ค่อยเกิดเลยมีตั๊กแตนพามอยู่ด้านบน เฮ้ยตั๊กแตนพามก็น่าสนใจหุย1 million ค่าสลบเลยอ๋อ เอาเดเอ้ยมี2ตัวเลยเว้ย พวกตั๊กแตนนี่เราอยู่ใกล้ๆโซนตั๊กแตนก็จะเจอพวกนี้บ่อยนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าไปโซนทะเลทรายแล้วมันจะมีอะไรอะ เราไม่เคยไปด้วยนี่เราอัพเวลไปเลยนะครับ อัพไปเลยครับ เลือดและการโจมตีเยอะๆนะครับ ไปออกซิเจน แต่มิน่าโอเคน้ำหนักที่นี่เยอะมากเลยมาเดิมๆเติมยาให้น้องเขาไปหน่อยนะครับ เป็นน้ำยาอัลฟาไป เอาละนะครับ ขึ้นมาแบบรวดเร็วกันทันใจนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไป โจมตีหมู่บ้านกันดีกว่านะครับ ไม่รอช้าครับเสียละ เฮ้ยบ้านใหญ่จัด คำรามก่อนทีนึงนะครับ มีติดบัฟด้วยโดน ไม่ได้ โห โอ้โหโอ้โห พี่แกเอาสุดว่ะ มาดิมาดิเอามานี่เอามานี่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 ผมไม่อยากตีบ้านนะครับเดี๋ยวพวกของอะไรมันหายไปนั่นเอง เราจะมีหมู่บ้านใหญ่ด้วยไง เฮ้ยก็ออกมาดิแน่จริงก็ออกมาดิ ดีนะที่ชุดเกราะเราหนานะไม่เป็นไรมาก แต่ผมก็ว่ามันจะมีธนูยาสลบนะถ้าเราลงไปแล้วก็ไปแบบเพ แล้วผมตัวมันหนักอะไรวะเนี่ย หนักหิน หนักไม้เอาไป น้ำมันออกไปเลยจากตัว อะไรวะเฮ้ย ไม่คุณไม่รู้ตัวหรอว่าพวกคุณทำอะไรผมไม่ได้ผมนี่คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้ว ตายไปหมดซะ โดนไป ฝากคุ้มกันด้วยแมมมอส อย่าทำอะไรใครนะ ฝากคุ้มกันไว้ก่อน รูทของมีไหม ไม่มีให้รูท บุกเลย ปุ๊บโดนหลังไปหลังแหกไป ตายหนึ่งตายหนึ่ง อุ๊บ เฮ้ย โอ้ยแย่ละผมติดพิษ โดนไป ตาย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 เอ้ย อุ๊บอุ๊บ จะไปไหนไปไหนไปไหนน้อง อึ๊บ ฮึบหลบได้หลบได้ อึ๊บ ไม่เข้าครับมันตีผมไม่เข้ามันตีผมไม่เข้าไม่เป็นไร แมมมอสเราก็ไม่น่าจะเป็นอะไรหูธนูอะไรเต็มเลยวะน่ะ เอาดี นี่อะไรเกียรติของนักรบครับเอ้ยพวกนี้มันเรียกว่าร้อยด้วยเหรอ โอ้ยเดี๋ยว ติดไว้ ดีนะพวกนี้ไม่ค่อยโหดมากเดี๋ยวผมจะพยายามนั่งหมอบแล้วกันมันจะยิงหัวผม ผมลิ้นพายมันเนี่ยมันจะยิงหัวผมเว้ย เมื่อไรอย่าแอบตี โดนไป ของมีรูทไหมบ้านหลังนี้รูทก่อนเลยเดี๋ยวสลายน้ำยา ของแคนิกเก็บเรียบร้อย spark powder ก็เก็บมาได้เหมือนกันนะ เก็บเรื่อยๆทีละน้อยทีละนิดนะแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันเรียบร้อยโดนไป มีของไหมของของนี้นี่ ปุ๋ยเรียบร้อยนะครับได้หนึ่งดีเลยดี ปุ๋ยมันเยอะด้วยนะ เอาละหมดแล้ว ไม่มีนะ หลังนี้มี storage ปุ๋ยมีหนึ่งครับ แล้วก็อะไรอีก น้ำยากันแมลงเอามา spark powder ไม่มี ไปต่อ บ้านหลังใหญ่เอ้ย spawn camp มาดิ บ้านแตกไปบ้านแตกไปไปไหน มันคือบ้าน spawn ไอ้บ้านมึงสองชั้นเนี่ย ตาย โดน นี่ก็บ้าน spawn ปะไม่ใช่ไม่ใช่ บ้านธรรมดา เอาลูกก่อนแล้วกัน เดินไปเถอะ ไหน โดนฟันไป โดนฟันไป บ้านไม่มี บ้านนี้มี เข้าไง ทางนี้อึ๊บกระโดด ไม่มีน้ำยากันแมลงมา spark powder มา gunpowder เดี๋ยวคิดไม่ได้ โอเค น่าจะหมดแล้วมั้งตายเกลี้ยงเลย เสียงไม่มีแล้วการต่อสู้ แล้วของก็ไม่มีเช่นกัน น่าจะปล่อยมัน สร้างบ้านไปอีกสักหน่อยก็ดีนะเนี่ย รีบมาตีเกินไปหรือเปล่า มีอยู่ตรงนี้ ไม่มีของที่เราต้องการเลย ใส่เจียเสียใจ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็คงสร้างมานี่เหลือตัวหนึ่งปล่อยมาเลย ปล่อยไว้ มาละ ฝากจัดการบ้านด้วย ริจาโลเราตื่นหรือยังเนาะใช่วันนี้เราตีบอสนี่ว่า โลโลโลอุ้ยตื่นแล้ว เรียบร้อยนะครับ จ้าโลอุ๊บไม่โดนไม่โดนติดเรียบร้อย แป๊บ ต้องใส่อ่านปะ มาละ ผมจะกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ยโอ้ยตัวนี้ก็มีบ้างคน เรียบร้อยรอยะทำตื่น เฮ้ยเฮิน ลงเจ็บปะ มันก็เจ็บแหละแต่ไม่มากก็ดีดี เอาละเดี๋ยวเราจะไปตีบอสกันดีกว่านะครับเป็นบอส Apex นะครับ เอาละน้อง โอ้ยโอ้ยเลย ฮึบ เกือบไป เรามาดูนะครับส่วนผสมต้องใช้อะไรบ้าง ส่วนผสมจะเป็นบอสระดับ tier 3 Alpha Skull แล้วก็ Apex Blood 1000 Apex Crystal 10 ชิ้นเอาไปเลย 1 อันแล้วครับ ไป let's go เราไปเตรียมการนั้นบนก่อนเรา เลยปลาย นะครับมีปลายล้อลิงด้วยนี่เหินขึ้นไปครับ ถึงไหม หน้ากระแทกหนามไปทีนึง ตอนนี้ไปฟาร์มปะ ตอนนี้ไปฟาร์มหน่อยก็ดีมั้ง ไม่เดี๋ยวไม่รอด ไป เพิ่มการโจมตี ของเต็มเลยเนี่ย เราไปทำเป็นเดือนเน่าดีกว่า โอเค แล้วก็ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอาพวก ปุ๋ยไปใส่ต้นไม้ก่อนนะครับ ไม่มีปุ๋ยเอาไป ไม่มีปุ๋ยเอาไป ปุ๋ยนี่ไม่มีปุ๋ยเอาไป มีปุ๋ยเอาไปเอาไปเอาไป มีปุ๋ยกันไหม มีปุ๋ยนี่ปุ๋ยเยอะปุ๋ยเยอะตัวนี้ปุ๋ยเยอะไม่เป็นไร อุ้ย14ลูกอ๋อมันไม่ถึงตรงนี้ ได้เยอะหน่อย พอดี14ชิ้น11ชิ้น เอาไปเก็บนะครับ ไอ้ต้นเกมของมอดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากหน่อยนะครับแต่พอเวลาเป็น late game หรือกลางเกมเล่นเนี่ยมันก็โอเคนะครับมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรมาก ตรงไหนแครอทเรามีปลูกแครอทไหม23ชิ้น16ชิ้นนะครับ คือทรัพยากรตอนนี้เราก็ไม่ได้ฟูลมากนะครับเกือบพอมีพอใช้ เก็บไปเลยน้อง นี่นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยเราไม่ได้คราฟอะไรเยอะอยู่แล้ว ล็อกโกเลมเอาเป็นอโลเมลเพชรผู้ เดี๋ยวผมจะอัพในส่วนของเลือดไปนะครับแล้วก็การโจมตี หวังว่ามันจะไม่ตายในการต่อสู้นะครับแค่หวังว่าเอาไปเป็นตัวเสริมไงและตัวหลักเราก็จะเป็นในพวกนี้เลย สี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวเสริม เอาล่ะสกูใช่ไหมสกูอยู่ในนี้ใช่ไหมสกูอยู่ไหนจ้าน้องๆทุกคนนะครับพี่ๆสกู อ้าวสกูหายเหรอ Apex บัตร 1,000 Apex คริสตัล 11 ชิ้น Apex บัตร 1,000 สกูอยู่ไหน นี่ Alpha Skull Let's go นะครับ ได้เวลาแห่งการต่อสู้ ทำไงดี ขนไป มานี่ follow which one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  มันติดตรงกลาง นี่ป้า let's go มา โอเคนะครับ ใช้ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันในการที่จะต่อสู้กับบอสครั้งนี้นะครับ หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดกลับมานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นขี่เจ้าตัวนี้แล้วกัน ใช้น้ำยาอัลฟา มีเลือดเต็มตัวลงไป มา ฮึบตามมา ฮึบอุ้ย ผมกดผิด เดี๋ยวผมไปกดแท็บเฉย แล้วผมจัดแมนทิสให้อยู่ตรงนี้แล้วกัน แมนทิส Elephant แมนทิส แมนทิส แมนทิสคอย support นะครับ คือจะไปเสริม แล้วเราจะเอาตัวเวล นี่เลือด29 ล้านนะครับ มาคือมาแทงไว้เลย เอ้ยเอ้ย ไกลไป ผมถอด costume ออกนะครับ จะได้วิ่งไม่เร็วเกิน เอามาแทงไว้นะครับ แล้วก็โลซอก็เป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราจะคอยบงการอยู่ด้านหลังนะครับ จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมาก เลือดครบกันไหม หายไปล้านหนึ่งเดี๋ยวเราต้องเติมนะครับ รอหายไป เป็นล้านไม่ได้ รอหายหน่อยไม่ได้เลย ประมาณนั้นอ่ะ ต้องฟูลตลอด เอาละเนาะ ถ้าพร้อม เอาละนะครับ ใส่ไปเลย ฮึบฮึบฮึบ tier 3ถ้าพร้อมกันแล้ว 3 2 1 ไปได้ เริ่ม เดี๋ยวแมนทิสอยู่กลาง นิดนึงนิดนึง Attack my target นะครับ เอาละเริ่ม เป็นแรดนะครับ เป็นแรด โจมตีกันเลย อุ้ยได้อยู่โอ้ย แย่ละ ไหวปะไหวปะ Mantis ผมไหวปะ เดี๋ยวก่อน ผมว่า Mantis ผมไม่ไหวว่ะ105 ล้าน105 ล้านละ105 ล้านละเติมเลือดก่อน ไม่ได้แย่ละ ผมเติมเลือดก่อน Mantis ไหวไหม Mantis ไม่ไหวนะครับ เหลือช้าง Mantis ตายหนึ่งครับ เหลือช้าง ได้อยู่ คำรามเปิด buff ไป โอเคนะครับ Mantis ไหวไหมตรงนู้น Mantis ตายนะครับ2ตัว เหลือแมมมอสนะครับเหลือแมมมอสเรียบร้อยนะครับ อุ้ย Mantis ตาย2นะครับ แล้วโลตายไป1เหลือแมมมอสนะครับตะกี้ก็ผมก็เกือบไม่ไหวเหมือนกันถ้าสังเกตเลือดผมดีๆนะครับคือแบบรถหายไปเลย อัพการโจมตีไปเลยแล้วกันนะครับ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อแล้วเราได้ในส่วนของ เมล็ดพันธุ์เอเปกมานะครับ อันนี้ได้อะไรไหมไม่ได้นะครับ โอ้ เกือบไปนะเดี๋ยวก่อน ผมให้พวกนี้กลับไปยังบ้านก่อน ผมอยู่ตรงนี้ไปหนึ่ง เอาของกลับคืนนะครับอะไรที่เราเหลือไว้ในพวกนี้ก็เอามา คือตะกี้ถ้าเราไม่มี potion ช่วยก็อาจจะเอายากหน่อย เราลงยากเลย โอ้โหเนื้อเต็มเลยนี่หว่า เนื้อเต็มเลย หนังก็ด้วย ไม่ไร เดี๋ยวเราฟาร์มใหม่ได้ นี่เก็บมาครับพวกองค์พวกอาน จะได้ไม่ต้อง craft หลายรอบ หรือบางทีเราจะไม่เอาแล้วล่ะนะครับ เก็บเนื้อมาเลย เต็มไหม ผมจะเอาไปทำเนื้อเน่าแล้วกัน ไปขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปจับใหม่แล้วกันเอ้าเดี๋ยวผม craft แท่นตีมาก่อนนะครับ แท่นตี มาเลย ฮึบ เอาละ ในระดับถัดไปก็จะเป็นของ Tier 4แล้วก็เป็น Prime แล้วนะครับผมก็เป็น Apex School แล้วก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาตีนข้างหน้าเป็น Prime Blood Prime Blood แล้วก็ใส่ไปเลยมิวแล้วก็ใช้ Prime Crystal Core Prime Crystal Core เราไม่มีในตัวนะครับไม่เป็นไร โอ้ย จับ Prime Giga ไหม part หน้าดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเล่นเยอะเกินไป นะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมอาจจะมาแบบ soft ๆหน่อยแล้วกันสำหรับวันนี้มาตีบอสแล้วก็ part หน้าเดี๋ยวเราจะไปจับ Prime กันเลยแล้ว golem ผมก็ตายสักทีนะครับกว่าจะตายผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่ามันกินอะไรเหมือนกันนะเนี่ยครับไว้เจอกัน part หน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสวัสดีครับ